ที่ศูนย์กลางของเรื่องราวอันมืดมนนี้มีบุคคลสามคนที่ชีวิตของพวกเขาได้พันผูกเข้าด้วยกันอย่างไม่อาจแยกออกได้เอสรา แบล็กวูด เป็นนักธุรกิจที่ทรงอำนาจและเป็นพ่อม่ายที่มีชื่อเสียงเขาเป็นผู้ก่อตั้ง Blackwood Innovation บริษัทเทคโนโลยีที่เติบโตจนกลายเป็นหนึ่งในบริษัทระดับ Fortune ห้าร้อย ลูกชายของเขาเลียม แบล็กวูดชายหนุ่มที่ต้องต่อสู้กับเงามืดแห่งความสำเร็จของพ่อและเมโลดี้ซินแคลหญิงสาวที่มีความทะเยอทะยานแต่ซ่อนอดีตที่ปวดร้าวไว้ภายใน ไม่มีใครในโอ๊กวูดให้จะรู้เลยว่าภายใต้ฉากหน้าที่ดูปกติสุขนั้นกำลังมีพายุร้ายก่อตัวขึ้นพายุนั้นจะนำพาไปสู่ความหลงใหลการทรยศและท้ายที่สุดคือโศกนาฏกรรมที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ เอสรา แบล็กวูดเป็นคนที่ไม่เคยยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆเขาเกิดในครอบครัวชนชั้นกลางในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า และต่อสู้จนกลายเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จด้วยความมุ่งมั่นอย่างไม่ลดละและความสามารถในการมองเห็นโอกาสที่คนอื่นมองไม่เห็น ในช่วงอายุ สามสิบ ต้นๆเอสราได้ก่อตั้ง Blackwood Innovation ซึ่งในเวลาต่อมากลายเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ในวงการเทคโนโลยีแต่ความสำเร็จในหน้าที่การงานของเขานั้นต้องแลกมาด้วยต้นทุนที่แสนสาหัสการทุ่มเทให้กับงานอย่างไม่หยุดหย่อน ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเอเวอร์ลีนภรรยาของเขาและเลียมลูกชายเพียงคนเดียวของพวกเขาแตกร้าว ลง จนกระทั่งการจากไปของเอเวอร์ลีนอย่างไม่คาดฝันจากโรคมะเร็งในปี สองพันสิบ เอสราถึงได้ตระหนักถึงสิ่งที่เขาสูญเสียไปในการไล่ล่าความสำเร็จในชีวิต ด้วยความรู้สึกผิดและเสียใจเอสราพยายามที่จะสร้างความสัมพันธ์กับเลียมใหม่ ในช่วงหลายปีที่ตามมาเขาพยายามชดเชยสิ่งที่ขาดหายไปด้วยการสนับสนุนทางการเงินและการเชื่อมต่อทางธุรกิจที่มากมายแต่ระยะห่างทางอารมณ์ที่สะสมมานานนับทศวรรษกลับเป็นสิ่งที่ยากจะก้าวข้าม เมื่อเข้าสู่วัย หกสิบ เอสราพบว่าตัวเองกำลังเผชิญกับความโดดเดี่ยวที่ลึกซึ้งแม้เขาจะมีความมั่งคั่งและสถานะที่สูงส่งแต่เขากลับโหยหาความอบอุ่นจากความสัมพันธ์ที่แท้จริง มันคือความเปราะบางที่เขาซ่อนไว้ภายใต้เปลือกนอกที่ดูสมบูรณ์แบบนั่นเองที่จะนำพาเขาไปสู่เส้นทางที่ไม่อาจหวนกลับ ได้การเติบโตภายใต้เงาของเอสรา แบล็กวูดไม่ใช่เรื่องง่ายเลียมใช้ชีวิตส่วนใหญ่พยายามที่จะสร้างตัวตนของตัวเองให้แตกต่างจากความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของพ่อ แม้ว่าเขาจะได้รับการศึกษาที่ดีที่สุดที่เงินสามารถซื้อได้แต่เลียมก็ยังดิ้นรนที่จะหาที่ทางของตัวเองในโลกธุรกิจเขาลองทำหลายสิ่งหลายอย่างตั้งแต่ร้านอาหารที่ล้มเหลวสตาร์ทอัพเทคโนโลยีที่ไม่ประสบความสำเร็จและล่าสุดคือเอเจนซี่การตลาดออนไลน์ที่พอไปได้แต่ไม่มีอะไรที่ทัดเทียมกับชื่อเสียงอันยิ่งใหญ่ของ Blackwood Innovation ความไม่มั่นใจของเลียมที่ถูกหล่อหลอมมาจากการรู้สึกไม่เพียงพอตลอดหลายปีที่ผ่านมาได้กลายเป็นภาวะซึมเศร้าและความรู้สึกหลอกลวงในตัวเองที่คอยกัดกินความสัมพันธ์ทุกด้านของเขาจนกระทั่งเขาได้พบกับเมโลดี้ซินแคลที่ร้านกาแฟเล็กๆแห่งหนึ่งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลียม จึงได้สัมผัสกับความหวังอีกครั้ง ความสดใสและความเชื่อมั่นที่เมโลดี้มีต่อศักยภาพของเขาทำให้โลกของเลียมกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่เลียมกล้าจะจินตนาการถึงอนาคต ที่ไม่ต้องแบกรับความคาดหวังของพ่ออีกต่อไป เมื่อความสัมพันธ์ของพวกเขาเบ่งบานเลียม ก็เริ่มเปิดใจกับเมโลดี้เกี่ยวกับความซับซ้อนของความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเอสราเขาแบ่งปันความหงุดหงิดความกลัวและความปรารถนาที่จะได้รับการยอมรับอย่างแท้จริงจากพ่อแต่เลียมไม่รู้เลยว่าการระบายความในใจให้เมโลดี้ฟังในครั้งนั้นกลับเป็นจุดเริ่มต้นของการทรยศที่จะเขย่าโลกของเขาจนไม่เหลือชิ้นดี ภายใต้รอยยิ้มเจิดจรัสและไหวพริบอันรวดเร็วของเมโลดี้ซินแคลซ่อนอดีตที่เต็มไปด้วยความยากลำบาก และการดิ้นรนเอาไว้เมโลดี้เกิดจากแม่วัยรุ่นและพ่อที่ไม่เคยอยู่เคียงข้างในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งในชนบทของเพนซิลเวเนียทำให้เธอได้เรียนรู้ตั้งแต่อายุยังน้อยว่าการเอาตัวรอดคือการปรับตัวให้เข้ากับทุกสถานการณ์ที่ชีวิตโยนเข้ามา วัยเด็กของเธอเป็นเหมือนเศษผ้าที่ถูกเย็บต่อกันด้วยบ้านชั่วคราว และมิตรภาพที่ไม่ยั่งยืน เนื่องจากแม่ของเธอต้องย้ายที่อยู่ไปตามความสัมพันธ์ใหม่ๆแม้จะอยู่ท่ามกลางความไม่มั่นคงแต่เมโลดี้ก็ยังเรียนเก่งและมองว่าการศึกษาคือตั๋วใบเดียวที่จะพาเธอออกจากเมืองเล็กๆแห่งนั้นไปสู่ชีวิตที่ดีกว่า เธอทำงานหนักไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเพื่อให้ได้ทุนการศึกษาที่พาเธอไปเรียนต่อที่บอสตันระหว่างที่เรียนในมหาวิทยาลัยความทะเยอทะยานของเมโลดี้ก็เริ่มผลิบานอย่างแท้จริงเธอทำงานพาร์ทไทม์หลายงานในขณะที่ยังรักษาเกรด ให้อยู่ในระดับ ยอดเยี่ยม ด้วยความมุ่งมั่นที่ไม่รู้จักพอเพื่อความสำเร็จและความมั่นคงหลังจากเรียนจบเมโลดี้ก็ได้งานที่บริษัทการตลาดที่มีชื่อเสียงและเธอก็ไต่เต้าขึ้นมาอย่างรวดเร็วด้วยความเฉลียวฉลาดและบุคลิกที่น่าดึงดูด เมื่อเธอได้พบกับเลียมแบล็กวูดเมโลดี้มองเห็นในตัวเขาไม่ใช่แค่คู่ชีวิตที่มีความอ่อนโยนและความเปราะบางเท่านั้นแต่ยังเป็นประตูสู่โลกแห่งความมั่งคั่งและอิทธิพลที่เธอใฝ่ฝันมาตลอด แม้ว่าเธอจะรู้สึกดึงดูดกับความเมตตาและความอ่อนไหวของเลียมอย่างแท้จริงแต่ส่วนหนึ่งของเธอก็ไม่อาจละสายตาจากนามสกุลแบล็กวูดและทุกสิ่งที่มันเป็นตัวแทน เมื่อเธอเริ่มเข้าไปมีส่วนร่วมในชีวิตครอบครัวแบล็กวูดมากขึ้นเมโลดี้ก็พบว่าตัวเองต้องเผชิญกับทางเลือกที่จะทดสอบทั้งความภักดีความทะเยอทะยานและท้ายที่สุดความเป็นมนุษย์ของเธอเอง เมล็ดพันธุ์แห่งการนอกใจที่จะเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาถูกหว่านลงในเย็นวันใบไม้ร่วงที่งานการกุศลประจำปีของ Blackwood Innovation เมโลดี้ที่สวมชุดราตรีสีเขียวมรกตที่งดงามและโดดเด่นเดินเคียงคู่กับเลียมเข้าสู่งานนี่เป็นครั้งแรกที่เธอได้สัมผัสกับสังคมชั้นสูง ขณะที่เลียมกำลังพูดคุยอย่างประหม่ากับนักลงทุนที่มีศักยภาพเมโลดี้กลับถูกดึงดูดเข้าสู่บทสนทนากับเอสรา แบล็กวูด เอสราที่สวมชุดทักซิโดอย่างประณีตและจัดทรงผมอย่างเรียบหรูดูมีเสน่ห์ดึงดูด ที่เมโลดี้ไม่อาจต้านทานได้พวกเขาพูดคุยกันเกี่ยวกับศิลปวรรณกรรมและการเดินทางหัวข้อที่ถึงแม้เลียม จะมีความใจดีแต่ก็ไม่เคยสนใจ เลย เมื่อค่ำคืนผ่านไปเมโลดี้ก็เริ่มสังเกตเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนระหว่างพ่อกับลูกขณะที่เลียมเป็นคนถ่อมตัวและลังเลเอสรากลับมั่นใจและเปี่ยมด้วยอำนาจ ในช่วงหลายสัปดาห์หลังจากนั้นเมโลดี้ก็พบว่าตัวเองคิดถึงเอสรามากขึ้นเรื่อยๆเธอปลอบใจตัวเองว่ามันเป็นเพียงความอยากรู้เกี่ยวกับพ่อของแฟนแต่ลึกๆแล้วเธอรู้ดีว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความรู้สึกนี้ จุดเปลี่ยนเกิดขึ้นในงานเลี้ยงอาหารค่ำของครอบครัวที่คฤหาสน์แบล็กวูดเลียมต้องขอตัวออกไปเพื่อตอบโทรศัพท์ธุรกิจสำคัญทำให้เมโลดี้และเอสราได้อยู่ตามลำพังในห้องหนังสือ ขณะที่พวกเขายืนมองภาพวาดอันงามซึ่งเป็นของขวัญวันแต่งงานที่เอสราเคยได้รับกับภรรยาผู้ล่วงลับมือของพวกเขาเผลอไปสัมผัสกันโดยบังเอิญกระแสไฟฟ้าเล็กๆที่ส่งผ่านปลายนิ้วนั้นไม่อาจปฏิเสธได้ เสียงของเอสราเบาเหมือนเสียงกระซิบเมื่อเขาสารภาพว่าเขารู้สึกมีชีวิตชีวาอีกครั้งซึ่งเป็นความรู้สึกที่เขาไม่เคยสัมผัสมาหลายปีแล้วเมโลดี้ที่หัวใจเต้นแรงก็ยอมรับว่าเธอรู้สึกแบบเดียวกัน ในช่วงขณะนั้นเส้นแบ่งที่มองไม่เห็นระหว่างพวกเขาก็ถูกข้ามไปและมันไม่อาจย้อนกลับมาได้ สิ่งที่เริ่มจากการแอบมองและการสัมผัสที่ยาวนานก็พัฒนาไปสู่การพบกันอย่างลับๆและความสัมพันธ์ที่เร่าร้อน พวกเขานัดพบกันตามร้านกาแฟลับๆสวนสาธารณะที่เงียบสงบ และในที่สุดในบ้านของเอสราเองที่เขาอาศัยอยู่กับเลียมในช่วงเวลาที่เลียมเดินทางไปทำธุรกิจ เอสราเองก็รู้สึกขัดแย้งในใจระหว่างความรู้สึกตื่นเต้นและความรู้สึกผิดเขารู้ดีว่าการทรยศครั้งนี้ไม่ใช่แค่การหักหลังเลียมแต่ยังเป็นการทำลายความทรงจำของภรรยาผู้ล่วงลับ แต่ความมีชีวิตชีวาที่เมโลดี้นำมาให้เขานั้น ช่างหอมหวานและเย้ายวนสำหรับเขาเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่เขารู้สึกว่าตัวเองไม่ใช่แค่นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จหรือสามีที่สูญเสียภรรยาแต่เป็นผู้ชายคนหนึ่ง ที่มีความรู้สึก เมโลดี้เองก็ต่อสู้กับความรู้สึกขัดแย้งเธอรู้สึกห่วงใยเลียมและขอบคุณในความมั่นคงและความรักที่เขามอบให้แต่เอสรากลับปลุกเร้าความรู้สึกหลงใหลและทะเยอทะยานที่ทั้งเร้าใจและน่าหวาดกลัวสำหรับเธอ กับเอสราเธอสามารถจินตนาการถึงชีวิตที่เธอใฝ่ฝันมาตลอดชีวิตที่เต็มไปด้วยความหรูหราการกระตุ้นทางปัญญาและ อำนาจ เมื่อความสัมพันธ์ลึกซึ้งขึ้นทั้งเอสราและเมโลดี้ก็เริ่มเชี่ยวชาญในการดำเนินชีวิตสองด้านพวกเขาชำนาญในการโกหกสร้างข้อแก้ตัวที่ซับซ้อนและแสดงออกถึงความปกติต่อหน้าเลียมได้อย่าง แนบเนียน แต่ทุกๆการโกหกน้ำหนักของความลับก็ยิ่งหนักหน่วงขึ้นจนมันเริ่มบดขยี้พวกเขาทีละน้อย พวกเขาไม่รู้เลยว่าบ้านกระดาษที่สร้างขึ้นอย่างพิถีพิถันกำลังจะพังทลายลงพร้อมกับผลลัพธ์อันร้ายแรงที่จะกระทบทุกคนที่เกี่ยวข้อง สัญญาณแรกที่บอกว่าบางสิ่งบางอย่างไม่ปกติเริ่มปรากฏ จากการเปลี่ยนแปลงเล็กๆในพฤติกรรมของเมโลดี้ เลียมที่คอยสังเกตอารมณ์ของแฟนสาวอยู่เสมอเริ่มสังเกตเห็นความไม่สงบที่แปลกไปจากเดิมเธอดูใจลอยระหว่างที่พวกเขาสนทนากันจิตใจของเธอเหมือนจะลอยไปที่อื่น เมื่อเขาถามว่าเกิดอะไรขึ้นเมโลดี้ก็จะปัดคำถามของเขาออกไปด้วยรอยยิ้มเบาๆและเปลี่ยนหัวข้อการพูดคุยอย่างรวดเร็วจากนั้นก็มีการหายตัวไป โดยไม่มีคำอธิบาย เมโลดี้ที่เคยตรงต่อเวลาอย่างมากเริ่มมาสาย ในการนัดพบของพวกเขาเธอให้คำอธิบายที่คลุมเครือเกี่ยวกับเหตุฉุกเฉินในการทำงานหรือการจราจรติดขัดแต่บางสิ่งในเรื่องราวของเธอดูเหมือนจะไม่สอดคล้องกัน เลียมพยายามระงับความสงสัยที่เริ่มก่อตัวขึ้นเขาพยายามบอกตัวเองว่ามันอาจเป็นเพียงความไม่มั่นใจในตัวเองแต่เมื่อเวลาผ่านไปความไม่สอดคล้องเหล่านั้นก็ยิ่ง ชัดเจน เขาเริ่มสังเกตเห็นการสนทนาทางโทรศัพท์ที่เงียบลงทันทีเมื่อเขาเดินเข้ามาในห้องและข้อความลึกลับที่เมโลดี้รีบลบออกอย่างรวดเร็วครั้งหนึ่งเขาได้กลิ่นน้ำหอมผู้ชายที่ไม่คุ้นเคยบนผ้าพันคอของเมโลดี้กลิ่นนั้น ทำให้เขานึกถึงบางสิ่งที่คุ้นเคยแต่ไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นอะไร ความระแวงของเลียมเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างหนักเขาเริ่มตรวจสอบโซเชียลมีเดียของเมโลดี้อย่างหมกมุ่นค้นหาเบาะแสเขาจะตื่นขึ้นกลางดึกด้วยจิตใจที่วิ่งพล่านเต็มไปด้วยภาพในจินตนาการของการทรยศความเชื่อใจที่เคยเป็นหลักฐานของความสัมพันธ์กำลังถูกกัดกร่อนและถูกแทนที่ด้วยความสงสัยที่พร้อมจะกลืนกินเขา ในช่วงเวลาอ่อนแอเลียมตัดสินใจเปิดใจกับพ่อของเขาเอสราที่แสดงสีหน้ากังวลใจแนะนำให้เลียมพูดคุยกับเมโลดี้อย่างเปิดเผยบางทีอาจจะมีคำอธิบายที่ง่ายดายสำหรับพฤติกรรมของเธอเอสราเสนอคำแนะนำด้วยความสงบเยือกเย็นซึ่งความเสแสร้งของเขาไม่ถูกจับได้โดยเลียม เลียมที่ไม่เคยเก่งในการโกหกพยายามเริ่มการสนทนากับเมโลดี้แต่เธอด้วยทักษะที่เกิดจากการโกหกมาหลายสัปดาห์สามารถเบี่ยงเบนคำถามของเขาได้อย่างแนบเนียนเธอกล่าวหาว่าเขาเป็นคนขี้หึงและเตือนเขาถึงการเสียสละทั้งหมดที่เธอทำเพื่ออยู่เคียงข้างเขา เลียมที่รู้สึกผิดอย่างหนักก็ขอโทษเธออย่างจริงจังและสัญญาว่าจะเชื่อใจเธอมากขึ้น แต่เมล็ดพันธุ์แห่งความสงสัยได้ถูกปลูกลงและมันยังคงเติบโตต่อไป เลียมเริ่มสังเกตเห็นความแปลกประหลาดอื่นๆวิธีที่พ่อของเขาและเมโลดี้ดูเหมือน จะมีมุกส่วนตัวที่เขาไม่เคยรับรู้มาก่อนหรือแม้แต่การสบตาที่นานเกินไประหว่างการพบปะครอบครัว ไม่สามารถสลัดความสงสัยออกไปได้เลียมตัดสินใจจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเองเขาเริ่มจดบันทึกรายละเอียดการเข้าออกของเมโลดี้เขาติดตั้งแอปพลิเคชันติดตามบนโทรศัพท์ของเธอโดยอ้างว่าเป็นการอัปเดตด้านความปลอดภัย เขายังจ้างนักสืบเอกชนการตัดสินใจที่ทำให้เขารู้สึกทั้งอับอายและมุ่งมั่นไปพร้อมกัน เมื่อเลียมดำดิ่งลึกลงไปในการสืบสวนของเขาเขาไม่รู้เลยว่าเขากำลังคลี่คลายใยแมงมุมแห่งการหลอกลวง ที่จะนำเขาไปสู่ความจริงอันเจ็บปวดที่เขาไม่เคยจินตนาการได้ เวทีสำหรับการเผชิญหน้าที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของทุกคนได้ถูกจัดเตรียมไว้แล้ว วันแห่งการเผชิญหน้ามาถึงในบ่ายของเดือนสิงหาคมที่อากาศร้อนระอุเลียม ที่ได้รับข้อมูล จากนักสืบเอกชนแกล้งลาป่วยและขับรถตามเมโลดี้ขณะที่เธอออกจากอพาร์ตเมนต์ หัวใจของเขาเต้นแรงขณะที่เขาขับตามรถของเธอไปไม่ใช่ไปที่ออฟฟิศอย่างที่เธออ้างไว้แต่ไปที่บ้านพักริมชายหาดอันเงียบสงบที่ตั้งอยู่นอกเมือง ความรู้สึกหนักอึ้งค่อยๆก่อตัวขึ้นในท้องของเลียมเมื่อเขาจำบ้านหลังนั้นได้มันคือหนึ่งในทรัพย์สิน อสังหาริมทรัพย์ที่พ่อของเขาเอสราเคยลงทุนไว้เป็นสถานที่ที่เอสรามักจะใช้สำหรับการประชุมทางธุรกิจ ขณะที่เขาเฝ้ามองรถของเมโลดี้เลี้ยวเข้าไปในถนนทางเข้าจู่ๆรถเมอร์เซเดสสีดำที่คุ้นตาก็ปรากฏให้เห็นซ่อนอยู่บางส่วนหลังต้นโอ๊กใหญ่มันคือรถของพ่อเขา โลกของเลียมพลิกกลับด้านเขานั่งอยู่ในรถของตัวเองมือกำพวงมาลัยแน่นจนข้อนิ้วเปลี่ยนเป็นสีขาวจิตใจของเขากำลังต่อสู้กับความจริงที่ได้เห็นส่วนหนึ่งในใจของเขาอยากจะขับรถหนีไปทำเหมือนว่าไม่เคยเห็นการทรยศครั้งนี้ แต่ความรู้สึกที่รุนแรงและดิบเถื่อนในใจของเขาดึงเขาให้เดินหน้าไปต่อด้วยขาที่หนักอึ้งเลียมเดินเข้าไปที่บ้านหลังนั้น ประตูหน้าบ้านไม่ได้ล็อกพวกเขาไม่คาดคิดว่าจะมีใครมาขัดจังหวะที่ซ่อนตัวลับๆแห่งนี้เมื่อเขาก้าวเข้าไปในบรรยากาศเย็นสบายภายในบ้านเขาก็ได้ยินเสียงพูดคุยที่ลอยมาจากห้องนอนชั้นบน เสียงหัวเราะเบาๆการกระซิบสนทนาที่ใกล้ชิดและเสียงแสดงความหลงใหลที่ไม่อาจปฏิเสธได้ทุกก้าวขึ้นบันไดรู้สึกเหมือนกับเดินผ่านบ่อทรายดู เมื่อเขามาถึงหน้าประตูห้องนอนเลียมหยุดลงมือของเขาแตะที่ลูกบิดประตูในชั่วขณะนั้นเขารู้ว่าการเปิดประตูบานนี้จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างไปตลอดกาล เขาสูดหายใจลึกบิดลูกบิดและก้าวเข้าไปในห้องภาพที่เลียมได้เห็นจะถูกจารึกลงในความทรงจำของเขาตลอดไป พ่อของเขากับแฟนสาวของเขากอดรัดกันอยู่บนเตียงทั้งคู่หยุดชะงักเมื่อเห็นเขาปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหัน เวลาเหมือนหยุดนิ่งทั้งสามคนจ้องมองกันด้วยความตกใจที่แผ่ซ่านไปทั่วทั้งห้อง คนที่ขยับตัวก่อนคือเมโลดี้เธอรีบคว้าผ้าห่มมาปกปิดตัวเองใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดและความหวาดกลัว เอสราที่ตั้งสติได้เร็วกว่าลุกขึ้นยืนสีหน้าเปลี่ยนจากความตกใจเป็นความท้าทายและความละอายที่ผสมปนเปกัน เลียมลูกชายเอสราเริ่มพูดด้วยน้ำเสียงที่ไม่มั่นคงซึ่งไม่ใช่ลักษณะปกติของเขาแต่ก่อนที่เขาจะพูดอะไรต่อความอดทนของเลียมก็พังทลาย ความรู้สึกที่อัดอั้นมานานหลายปีทั้งความไม่มั่นใจและการทรยศที่สดใหม่ระเบิดออกมาในเสียงคำรามที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความโกรธแค้น เลียมพุ่งตรงไปข้างหน้าความโกรธเกรี้ยวของเขามุ่งตรงไปที่ทั้งเอสราและเมโลดี้แต่สายตาของเขายังคงจับจ้องที่พ่อของเขา เขาระเบิดอารมณ์ออกมาเป็นคำพูดตั้งคำถามกับพ่อของเขาว่าทำไมถึงทรยศเขาได้ลงคอจากนั้นเขาหันไปหาเมโลดี้น้ำเสียงของเขาสั่นไหวด้วยความเจ็บปวดและความโกรธขณะที่เขาแสดงความรู้สึกทั้งความรัก และการหักหลังออกมา เมโลดี้ที่เต็มไปด้วยอารมณ์สะเทือนใจพยายามจะเอื้อมมือไปหาเลียมน้ำตาไหลอาบแก้มพร้อมกับอ้อนวอนขอโอกาส ให้เธอได้อธิบายเธอยืนยันว่าสิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่อย่างที่คิด อย่างไรก็ตามเลียมโกรธเกินกว่าจะรับฟังในความโมโหของเขาเขาผลักโคมไฟล้มลงเสียงแตกกระจายของมันก้องกังวานทั่วทั้งห้องเสียงหัวเราะขมขื่นของเลียมดังก้องพร้อมกับคำถามเสียดสีว่า เขาควรจะคิดยังไงอีกหลังจากเห็นแฟนสาวของตัวเองอยู่บนเตียงกับพ่อของเขา เอสราพยายามที่จะคลี่คลายสถานการณ์เขาเดินเข้าไปหาเลียม และขอให้พูดคุยกันอย่างใจเย็นเขาอ้างว่าไม่เคยตั้งใจจะทำร้ายใครแต่คำพูดนั้นกลับยิ่งทำให้เลียมโกรธมากขึ้น เลียมสวนกลับทันทีน้ำเสียงเย้ยหยันถามว่าพวกเขาคิดว่าจะจบลงยังไงจากการกระทำของตัวเอง การเผชิญหน้าเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆห้องนั้นกลายเป็นสนามรบทางอารมณ์คำกล่าวหาถูกขว้างใส่กันอย่างรุนแรงเสียงตะโกนดังก้องเข้มข้นขึ้นทุกขณะ เลียมที่เต็มไปด้วยความโกรธเริ่มขว้างปาข้าวของไปทั่วห้องหนังสือแจกันหรืออะไรก็ตามที่อยู่ในมือ ความอดทนของเอสราถึงขีดจำกัดเขาตะโกนกลับไปที่ลูกชายของเขาพร้อมกับให้เหตุผลในการกระทำของเขาเขาอ้างว่าเมโลดี้ทำให้เขารู้สึกมีชีวิตชีวาในแบบที่เลียมและแม่ของเขาไม่เคยทำได้ คำพูดนั้นทำให้เลียมระเบิดอารมณ์ออกมาเขาปกป้องเกียรติของแม่ของเขาอย่างดุดันเขาประกาศว่าเอสราไม่เคยคู่ควรกับแม่หรือเมโลดี้เลย เมโลดี้ที่ติดอยู่ระหว่างความขัดแย้งพยายามไกล่เกลี่ยเธอร้องขอให้ทั้งสองคนสงบลงแต่เสียงของเธอถูกกลบด้วยการทะเลาะที่ดุเดือด การโต้เถียงลุกลามไปไกลความขัดแย้งที่ฝังลึกมาหลายปีเรื่องการลำเอียงการถูกทอดทิ้ง และความรู้สึกไม่เพียงพอถูกขุดขึ้นมาอีกครั้งพร้อมกับความเจ็บปวด จากการทรยศที่สดใหม่ ในช่วงวินาทีที่ความคิดของเลียมกระจ่างชัดท่ามกลางความวุ่นวายเขารู้ว่า เขาต้องการหลักฐาน ที่ชัดเจนเพื่อเปิดโปงการทรยศนี้เขากลัวว่า หากไม่มีหลักฐานอิทธิพลของเอสราและการโน้มน้าวของเมโลดี้จะบิดเบือนความจริงทำให้เขากลายเป็นแค่แฟนหนุ่มที่ขี้หึงและไร้เหตุผล สายตาของเลียมจับจ้องไปที่โทรศัพท์ของเขาที่เขาวางไว้บนตู้ข้างเตียงตั้งแต่เขาเดินเข้ามาในห้อง ในเสี้ยววินาทีนั้นเขาตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งไปตลอดกาล เขาประกาศอย่างเด็ดขาดว่าเขาจะเปิดโปงทั้งเอสราและเมโลดี้ทุกคนจะได้รู้ความจริงเกี่ยวกับตัวตนที่แท้จริงของพวกเขา เมื่อเขาเอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์ของเขาสีหน้าตื่นตระหนกของเอสราก็ปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน ในเสี้ยววินาทีนั้นชายชรารู้ตัวถึงผลลัพธ์ร้ายแรงที่ลูกชายของเขากำลังจะทำเรื่องอื้อฉาวนี้ จะทำลายเขาชื่อเสียงของเขาธุรกิจของเขาทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาใช้เวลาหลายสิบปีสร้างขึ้นมา ในช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความตื่นตระหนกและการปกป้องตัวเองเอสราพุ่งเข้าไปข้างหน้าท่าทีของเขาเปลี่ยนจากความโกรธเป็นความสิ้นหวัง เขาร้องออกมาด้วยเสียงที่สั่นไหวเต็มไปด้วยความกลัวเขาคัดค้านอย่างรุนแรงต่อการขู่ของเลียมที่จะเปิดเผยการกระทำของพวกเขาเห็นได้ชัดว่าเขาหวาดกลัวต่อผลลัพธ์ที่จะตามมา การเปลี่ยนแปลงในน้ำเสียงของเอสราเผยให้เห็นถึงสิ่งที่เขาจะต้องสูญเสียหากความจริงถูกเปิดเผยมันบ่งบอกถึงผลกระทบอันร้ายแรงที่จะไม่เพียงแต่กระทบครอบครัวของพวกเขาเท่านั้นแต่ยังลามไปถึงธุรกิจและชื่อเสียงทั้งหมด เวลาราวกับหยุดนิ่งขณะที่มือของเอสราสัมผัสกับอกของเลียมมันไม่ใช่การผลักที่รุนแรงแต่เป็นความพยายามที่เต็มไปด้วยความตื่นตระหนกเพื่อหยุดลูกชายของเขาจากการบันทึกหลักฐาน แต่เลียมที่ไม่ทันตั้งตัวกับการเคลื่อนไหวกระทันหันนี้เสียหลักถอยหลัง ห้องนอนนั้นมีประตูที่เปิดไปยังระเบียงเล็กๆซึ่งมองเห็นชายหาดประตูระเบียงถูกเปิดทิ้งไว้เพื่อรับลมทะเลม่านบางเบาปลิวไสวตามกระแสลม ขณะที่เลียมเซถอยหลังแผ่นหลังของเขากระแทกกับราวระเบียงชั่วขณะหนึ่งเขาโอนเอนไปที่ขอบระเบียงแขนของเขาไขว่คว้าในอากาศพยายามจะทรงตัวกลับมา เอสราและเมโลดี้ยืนนิ่งด้วยความตกตะลึงสายตาจับจ้องขณะที่ร่างของเลียมเริ่มเสียการทรงตัวเพียงนิดเดียว แววตาของเลียมเต็มไปด้วยความตกใจก่อนที่เขาจะร่วงลงจากราวระเบียง เสียงร้องที่ขาดหายหลุดออกจากริมฝีปากของเขาขณะที่เขาดิ่งลงจากชั้นสาม ร่างของเขากระแทกกับพื้นคอนกรีตด้านล่าง เสียงดังสนั่นหวั่นไหว เสียงกรีดร้องของเมโลดี้ดังแหวกอากาศทำลายความเงียบชั่วขณะหลังจากการร่วงหล่นของเลียม เอสรายืนนิ่งราวกับถูกแช่แข็งใบหน้าซีดเผือดไม่อาจทำความเข้าใจสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นได้ เขาสะดุ้งตื่นจากภวังค์วิ่งไปที่ระเบียงผลักเมโลดี้ออกไปด้านข้าง ภาพที่ปรากฏด้านล่างจะตามหลอกหลอนเขาไปตลอดชีวิต เลียมนอนแน่นิ่งอยู่บนลานคอนกรีตร่างกายบิดเบี้ยวในมุมที่ผิดธรรมชาติแอ่งเลือดค่อยๆแผ่ขยายรอบศีรษะของเขา เหตุการณ์ได้พลิกผันอย่างรุนแรงและเต็มไปด้วยความสูญเสียเมโลดี้ที่อยู่ในสภาวะตื่นตระหนกพยายามจะโทรเรียกรถพยาบาลมือของเธอสั่นเทาขณะที่เอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์ อย่างไรก็ตามเอสราที่เข้าใจสถานการณ์ได้อย่างชัดเจนและเยือกเย็นตระหนักได้ทันทีว่ามันสายเกินไปแล้ว วิธีที่เลียมร่วงลงและกระแทกพื้นมันชัดเจนว่าเขาเสียชีวิตในทันที เมื่อความจริงอันโหดร้ายของการสูญเสียลูกชายเพียงคนเดียวเริ่มซึมลึกเข้ามาในจิตใจของเขาด้านที่คำนวณได้อย่างเยือกเย็นของเอสราก็เริ่มทำงาน เขาหยุดเมโลดี้ไว้ก่อนที่เธอจะกดโทรออกจากข้อมือเธอไว้ด้วยความสงบนิ่งที่น่าขนลุก เขาแนะนำว่าพวกเขาจำเป็นต้องคิดให้รอบคอบเกี่ยวกับขั้นตอนต่อไป เมโลดี้ที่ตกตะลึงและสับสนตั้งคำถามกับการกระทำของเอสรายืนกรานว่าพวกเขาจำเป็นต้องขอความช่วยเหลือ เสียงของเอสราแผ่วเบาและสั่นไหวด้วยอารมณ์ที่ข่มใจไว้เขาอธิบายด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดว่าถึงแม้มันจะสายเกินไปสำหรับเลียมแล้วแต่การขอความช่วยเหลือในตอนนี้จะนำพาทั้งคู่เข้าสู่เรือนจำในขณะที่ทั้งสองกำลังต่อสู้กับความขัดแย้งทางศีลธรรมในใจเสียงไซเรนที่ดังก้องมาแต่ไกลดังทะลุผ่านอากาศน่าจะเป็นเพราะเพื่อนบ้าน ที่ได้ยินเสียงกรีดร้องของเมโลดี้ เอสราและเมโลดี้ยืนอยู่ด้วยกันบนระเบียงความหนักอึ้งของการกระทำของพวกเขาและการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ ที่ต้องเผชิญแขวนอยู่ในอากาศราวกับเมฆหมอกที่หนาหนัก หลายชั่วโมงต่อมาทุกอย่างเกิดขึ้นราวกับพายุโหมกระหน่ำไฟไซเรนวาบวับคำถาม ที่ไม่มีที่สิ้นสุดและคำโกหกที่ถูกแต่งขึ้นอย่างเร่งรีบ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงเอสราและเมโลดี้ก็เตรียมตัวและตกลงกันในเรื่องราวที่ต้องบอก เลียมดื่มหนักพวกเขากล่าวและเขาพลัดตกจากระเบียงระหว่างการทะเลาะกันเรื่องการดื่มของเขา เอสราที่มีประสบการณ์มากมายในด้านการเจรจาธุรกิจเล่าเรื่องราวที่แต่งขึ้นอย่างคล่องแคล่วและเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานและความเสียใจ เขาพูดถึงปัญหาของเลียมที่เกี่ยวกับการดื่มสุราเล่าเรื่องราวของลูกชายที่มีปัญหาซึ่งเขาพยายามช่วยเหลือมาโดยตลอด เมโลดี้ที่ยังคงตัวสั่นด้วยความหวาดกลัวยืนยันเรื่องราวที่แต่งขึ้นระหว่างเสียงสะอื้น เจ้าหน้าที่ที่มาตรวจสอบเมื่อเห็นว่าเอสราเป็นบุคคลสำคัญในท้องถิ่นก็ดูจะให้ความเคารพเป็นพิเศษ พวกเขาจดบันทึกคำให้การเบื้องต้นและกั้นพื้นที่เกิดเหตุ พร้อมทั้งรับรองกับเอสราว่าพวกเขาจะทำการสืบสวนอย่างละเอียดถี่ถ้วนแต่ทุกอย่างดูเหมือนจะชี้ไปที่อุบัติเหตุที่น่าเศร้า เมื่อร่างของเลียมถูกเคลื่อนย้ายออกไปและความวุ่นวายเบื้องต้นสิ้นสุดลงเอสราและเมโลดี้เดินกลับเข้าไปในบ้าน ความหนักอึ้งของสิ่งที่พวกเขาได้ทำไม่เพียงแต่การนอกใจแต่ยังรวมถึงการปกปิดความจริงที่น่าหวาดหวั่น พวกเขารู้สึกเหมือนถูกกดดันจากน้ำหนักของความจริงทั้งหมดราวกับแรงกดดันมหาศาลที่ถาโถมลงมา เราจำเป็นต้องให้เรื่องราวของเราสอดคล้องกันทั้งหมดเอสรากล่าวด้วยน้ำเสียงต่ำและเร่งด่วน ทุกรายละเอียดต้องตรงกัน ตลอดช่วงหลายชั่วโมงต่อมาเมื่อความตกใจค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นความมุ่งมั่นอันเยือกเย็นที่จะหลีกเลี่ยงการถูกจับได้พวกเขาฝึกซ้อมเรื่องราวที่แต่งขึ้นอย่างละเอียดถี่ถ้วน พวกเขาตัดสินใจได้อย่างชัดเจนว่าเลียมมาถึงเมื่อไหร่พูดคุยอะไรกันบ้างระหว่างการทะเลาะที่อ้างว่าเกิดขึ้นและเขาสะดุดล้มลงจากราวระเบียงได้อย่างไร เมโลดี้ที่ใบหน้าซีดเซียวและเต็มไปด้วยความอิดโรยตั้งคำถามถึงความถูกต้องของสิ่งที่พวกเขากำลังทำเราไม่ควรบอกความจริงเหรอเธอถามเสียงสั่นเทา เอสรามองเธอด้วยสายตาแน่วแน่และแข็งกร้าว แล้วไงเขาถามกลับเราทั้งคู่ก็จะต้องเข้าคุกแล้วเลียมก็จะยังตายอยู่ดีนั่นคือสิ่งที่เธอต้องการงั้นเหรอ เมโลดี้ที่รู้สึกหวาดกลัวต่อความเข้มแข็งของเขาและความกลัวต่อผลที่ตามมาจำยอมต้องเห็นด้วยกับเรื่องราวที่ถูกสร้างขึ้นมา เมื่อรุ่งสางมาถึงแสงอ่อนๆของวันใหม่สาดส่องลงมาบนฉากแห่งโศกนาฏกรรม เอสราเริ่มโทรศัพท์หลายสาย เขาติดต่อทนายของเขาเพื่อเตรียมการทางกฎหมายที่จะปกป้องเขาจากผลกระทบทางกฎหมายได้ ฮ่าฮ่า เขาโทรหาทีมประชาสัมพันธ์เพื่อเตรียมแถลงการที่จะนำเสนอเลียมว่าเป็นคนที่มีปัญหาและตัวเขาเป็นพ่อที่โศกเศร้าเสียใจ ในขณะเดียวกันเมโลดี้คลุกอยู่กับการลบหลักฐานทุกอย่างที่เชื่อมโยงกับความสัมพันธ์ของพวกเขา เสื้อผ้าที่ทิ้งไว้โดยไม่ตั้งใจต่างหูที่ลืมไว้ลิปสติกบนแก้วไวน์ ทุกสิ่งถูกทำความสะอาดอย่างพิถีพิถันหรือกำจัดทิ้งไป เมื่อถึงเวลาที่นักสืบกลับมาเพื่อสอบสวนอย่างละเอียดมากขึ้นเอสราและเมโลดี้ก็พร้อมแล้ว พวกเขาให้การอย่างสมบูรณ์แบบผสมผสานระหว่างความเศร้าโศกและความสับสน ทั้งคู่แสดงบทบาทของพ่อที่โศกเศร้าและแฟนสาวที่ตกใจได้อย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อนักสืบเดินออกจากบ้านไปดูเหมือนจะพอใจกับคำตอบที่ได้รับ เอสราและเมโลดี้หันมามองหน้ากัน พวกเขารอดพ้นจากพายุแรกมาได้ แต่ทั้งคู่ต่างรู้ดีว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น บททดสอบที่แท้จริงจะมาในวันและสัปดาห์ข้างหน้าเมื่อการสืบสวนดำเนินต่อไป และใยแห่งการโกหกของพวกเขาถูกทดสอบ นักสืบมีเลียฮาดิงจ้องมองภาพถ่ายจากที่เกิดเหตุที่กระจายอยู่บนโต๊ะทำงานของเธอใบหน้าเต็มไปด้วยความครุ่นคิด บางอย่างเกี่ยวกับคดีแบล็กวูดไม่เข้ากับความรู้สึกของเธอ ภายนอกอาจดูเหมือนการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุที่ตรงไปตรงมา แต่ประสบการณ์หลายปีที่ผ่านมาของเธอได้หล่อหลอมสัญชาตญาณของเธอ และสัญชาตญาณเหล่านั้นกำลังบอกเธอว่ายังมีบางอย่างในเรื่องนี้ที่ยังไม่ถูกเปิดเผย เธอเริ่มลงมือสืบสวนอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น ตรวจสอบพยานหลักฐานและรายงานทางนิติวิทยาศาสตร์อย่างละเอียด พอเวลาผ่านไปความไม่สอดคล้องเล็กๆน้อยๆก็เริ่มปรากฏขึ้น มุมที่เลียมตกลงมาไม่ตรงกับเรื่องราวที่ว่าด้วยการสะดุดล้มเมาและตกจากราวระเบียง รายงานสารพิษในร่างกายแสดงปริมาณแอลกอฮอล์เล็กน้อย ซึ่งไม่เพียงพอที่จะทำให้สมดุลเสียอย่างรุนแรง ต่อมามีคำให้การจากเพื่อนบ้านหลายคน หลายคนรายงานว่าพบได้ยินเสียงผู้ชายตะโกนด้วยความโกรธก่อนที่เลียมจะตกลงมา แต่ไม่มีใครพูดถึงอาการเมาหรือพฤติกรรมที่บ่งบอกถึงความเมา มีเพื่อนบ้านคนหนึ่งจำได้ว่าได้ยินเสียงผู้หญิงกรีดร้องก่อนเสียงกระแทกของร่างเลียมที่พื้น ซึ่งรายละเอียดนี้ไม่ตรงกับเวอร์ชั่นเหตุการณ์ที่เอสราและเมโลดี้ให้การ ความสงสัยของฮาดิงลึกซึ้งขึ้นเมื่อเธอเริ่มเจาะลึกประวัติของเลียม เพื่อนและเพื่อนร่วมงานให้ภาพของผู้ชายที่แม้จะไม่สมบูรณ์แบบแต่ก็ไม่มีปัญหาเรื่องการดื่มแอลกอฮอล์ บันทึกการทำงานของเขาไม่มีร่องรอยของการดื่มเหล้าเกินขนาด ซึ่งขัดกับสิ่งที่เอสราอ้าง เมื่อความรู้สึกผิดและความหวาดระแวงค่อยๆ กัดกร่อนใจ เอสราและเมโลดี้เริ่มทะเลาะกัน ความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆก่อตัวเป็นข้อโต้แย้งที่ขมขื่น แต่ละฝ่ายโทษอีกฝ่ายหนึ่งว่าทำให้พวกเขาเผชิญกับสถานการณ์นี้ ความไว้วางใจที่เคยผูกมัดพวกเขาในความสัมพันธ์ลับๆค่อยๆสลายไป แทนที่ด้วยความสงสัยและความแค้น เมโลดี้ซึ่งกำลังจะล้มเหลวทางจิตใจเป็นคนแรกที่แตกสลายภายใต้แรงกดดัน เธอสารภาพด้วยน้ำตาและความเสียใจถึงความสัมพันธ์ลับและสถานการณ์ที่แท้จริงของการตายของเลียม เธอเล่าเรื่องการเผชิญหน้าการต่อสู้และอุบัติเหตุที่น่าสลดใจที่ตามมา เมื่อเอสราได้รับรู้สารภาพของเมโลดี้ เขารู้ว่าสิ่งที่เขาสร้างไว้กำลังพังทลาย ในช่วงเวลาที่ชัดเจน เขาเห็นน้ำหนักของการกระทำของตัวเอง ไม่ใช่เพียงแค่การตายโดยบังเอิญของลูกชาย แต่ยังรวมถึงชีวิตที่ขาดความใส่ใจทางอารมณ์ที่นำพวกเขามาถึงจุดนี้ ด้วยหัวใจที่หนักอึ้งและความรู้สึกแปลกประหลาดของความโล่งใจที่ละครจบลง เอสรายังได้สารภาพด้วย เขายืนยันเรื่องราวของเมโลดี้และรับผิดชอบเต็มที่ต่อการผลักที่ส่งเลียมตกจากระเบียง กระบวนการพิจารณาคดีที่ตามมาเป็นเหมือนละครข่าว เปิดเผยรายละเอียดที่ซ่อนอยู่ของความสัมพันธ์ลับ และการเผชิญหน้าที่ทำให้เกิดโศกนาฏกรรม เอสราผู้เคยเป็นเสาหลักของชุมชน ถูกตัดสินจำคุก สิบห้า ปีในข้อหาฆ่าคน โดยไม่เจตนาและขัดขวางกระบวนการยุติธรรม เมโลดี้ได้รับโทษจำคุก ห้า ปีสำหรับบทบาทในการปกปิด โดยพิจารณาถึงความร่วมมือของเธอในระหว่างการสืบสวน สุดท้ายความจริงก็ถูกเปิดเผย แต่ก็ไม่ได้ทำให้ใครในเหตุการณ์นี้รู้สึกสบายใจเลย ถ้าคุณสนใจเรื่องราวฆาตกรรมที่เกิดขึ้นจริง อย่าลืมกดไลค์และสมัครสมาชิกช่องของเรา คุณจะตัดสินโทษใครอย่างไร ฝากคอมเมนต์ไว้ได้เลยแล้วฉันจะอ่านให้ฟัง ใช้ชีวิตให้มีความสุขเพราะคุณมีชีวิตแค่ครั้งเดียว ด้วยความเคารพจากนักสืบ ขอบคุณที่รับชม กดสมัครสมาชิกและกดไลค์วิดีโอนี้เพื่อรับชมเรื่องราวอาชญากรรมจริงเพิ่มเติม อย่าลืมฝากความคิดเห็นและทฤษฎีของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง ดูแลตัวเองแล้วพบกันในวิดีโอต่อไป